เจริญธรรมนำสุข นี้เข้าสู่ช่อง
ทำไมไม่มีใครเล่นมาขึ้นเลยนะ
ของมุนีนักปราชญ์
ทำไมมาขึ้นไม่ขึ้น ใครจะไปต้อง
ยามบรรยากาศยามเช้าวันนี้ยังมืดอยู่ ยังไม่มีอะไร
ขอโทษนะครับ
ตอนนี้ก็เวลา 6 นาฬิกา 5 นาที <coughs> 6 นาฬิกา 5 นาทีบรรยากาศยามเช้า <coughs> อากาศยังข้างนอกก็มืดอยู่ ข้างนอกยังมืดอยู่เลย อากาศยังมืดไม่มีอะไรเงียบ เงียบอยู่ในความมืดนี่ ยังมีแสงไฟ แสงไฟคริสต์มาส แสงไฟทั่วอาคาร <coughs> ของพระ ของศาสนพิธี เงียบๆสบายๆ ความเงียบความเงียบเฉยๆไม่มีอะไร เงียบนิ่งๆก็ลองทดสอบทดลองอุปกรณ์เครื่องมือ ในการไลฟ์สด เข้าสู่ระบบของ YouTube โดยการใช้โปรแกรม ยังไม่ได้ใช้ของระบบ YouTube โดยตรงใช้โปรแกรมไปก่อน ตอนนี้ใช้โปรแกรมลองทดสอบใช้โปรแกรมประมาณสัก3 นาทีกว่าๆเป็นยังไงบ้าง <coughs> ตอนนี้ครบ3นาทีแล้ว จะเหลือสัก3นาที10วินาที หรือมากกว่านั้น ลองกด Enter จบการไลฟ์